สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่าครับคลิปนี้ก็ อยู่หม่องเก่าครับ สไตล์เดิมๆครับ มาพ้อกันกับมือ <coughs> เลขใกล้สิออกเนาะครับเนาะ เลขใกล้สิออกเฮาก็สิมาพ้อกัน จังสีคือเก่าแล้วครับ วันนี้ก็มาอยู่หม่องเก่าครับหม่อง สไตล์เดิมๆครับสำนัก ปู่ฤาษีนะครับครับหม่องเก่าหม่องเดิมๆ วันนี้ก็จะพามา <coughs> เอาเลขคือเก่าครับพามาหาเลข มาเบิ่งเลขไปเสี่ยงโชคกันครับ พาครับเดี๋ยวพาไปเอาเลขครับพาไปส่องเบิ่งเลข เลขอ่างน้ำมนต์ครับ อ่างน้ำมนต์ปู่ฤาษีนะครับเนาะ ก็สิมาทายทุกงวดครับสิมาทายลงให้เบิ่งทุกงวดครับ ก็เลือกเล่นจับคู่เอาครับ เล่นพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ตัวคาถา จงมหายันโตรสอันเป็นมงคลเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุสา
ตอนนี้ครับ นี่นะครับหวยงวดใหม่ครับ
ธุ
หวยอ่างน้ำมนต์ ปู่ฤาษีเณรงวดล่าสุดครับงวดใหม่
เอาละ ก็
เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
ถือว่าเป็นอัน
มักตัวใดก็จับคู่เอาครับ
เสร็จสิ้นพิธีกรรม
เล่นกับ
ในช่วงนี้
พอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ10 20
ก็ ไม้สวรรค์ก็ให้คณะกรรมการเขาเก็บไป
นะครับงวดใหม่ล่าสุด
ปักให้ แล้วก็ ตั้งจิตตั้งใจอย่าลืมที่ฉันว่า นะเดี๋ยวจะ มอบ ใบรวย27 อรหันต์
เก็บของที่อยู่ในพานครูให้เรียบร้อยนะครับท่านใดที่อาบน้ำมนต์นะครับมีพานครู นะครับผ้ายัน สติกเกอร์นะครับหรือวัตถุมงคลที่อยู่ในพานนะครับ เก็บเข้ากระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ
เพราะเดี๋ยวจะให้ ไปแจกให้โยม ก็ อย่าไปโลภนะโยมนะของมันมีได้มีเสีย นะแจกเฉพาะอาบน้ำมนต์เฉพาะคนที่ถวายข้าวสาร
นะครับ
ก็ถือว่าท่านได้สร้างบารมีร่วมกันเนาะ ก็ ในวันนี้ถือว่า ทำพิธีกรรม ได้ สำเร็จเสร็จสิ้นลง นะก็ ญาติโยมที่ มีข้าวสารมีน้ำมนต์ ถ้าได้รับใบรวยแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ลุกขึ้นเอาข้าวสารขึ้นไปถวายด้านหน้า
จบให้เรียบร้อย
เสียงพ่อหมู่นะลูก
ขวามือนะครับด้านขวามือจบให้เรียบร้อยนะครับข้าวสาร นะครับบางท่านสอบถามเข้ามาว่าข้าวสารตรงนี้นะครับที่ถวายกันเข้ามานะครับทางอาสมของเรานำไปทำอะไรนะครับทางอาสมของเราก็นำไปเลี้ยงเพลนะครับเพลพระนะครับทำข้าวต้มถวายพระตอนเช้านะครับหรือจะนำไปให้กับน้องๆนะครับโรงเรียนที่ท่านอาจารย์อุปถัมภ์อยู่นะครับในละแวก บางไทรของเรานี่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดโพแตงใต้แตงเหนือ นะครับแล้ว โรงเรียนอีกมากมายนะครับที่ท่านอาจารย์ได้อุปถัมภ์ไว้นะครับ ท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญตรงนี้นะฮะ นะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่เดินทางมา เข้าร่วมพิธีนะครับใบรวยเก็บไว้ให้ดีนะจ๊ะ ใบรวยที่ท่านอาจารย์แจกนะครับคนละ1ใบสำหรับท่านที่ ถวายข้าวสารและอาบน้ำมนต์นะครับ
ใบรวยให้ไป สามตัวตรงนะจ๊ะไม่ต้องกลับนะครับ
นะฮะใบรวยทุกใบเลขเหมือนกันนะครับ
แล้วก็สำหรับญาติโยมที่ มีน้ำมนต์ก็เอาลงไปอาบนะลูก ด้านล่าง ด้านห้องน้ำ5 ห้องฝั่งนี้ และก็ สำหรับญาติโยมพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่ มีความประสงค์ นะจะถวายข้าวสารเพิ่มเพื่อรับไปรวยก็ได้นะลูกนะ และก็ สำหรับญาติโยมที่ จะ ลงเคสโทรศัพท์ หรือว่ากระเป๋าสตางค์ หรือว่า จะตอกตะกรุดคู่ชีวิต สามารถติดต่อคณะกรรมการหรือว่ามานั่งรอด้านนี้ได้เลย โยมที่มารับใบรวยใหม่ ต้องฟังไว้ดีนะลูก เอาไปเล่นไม่เกิน อย่าให้เกินตัวละ50 บาทนะลูกนะ และถ้ามันไม่ถูกงวดหน้ามาเอาใหม่แจกฟรี ถ้ามันถูกอย่าลืมเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ วัดใกล้บ้านทำบุญนะลูก แต่ตั้งใจให้ดี
เดี๋ยวคนทำพิธีอื่นรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเชิญก่อนนะฮะอยากให้ไปนั่งตรงนู้นนะครับเจอกระเป๋าตังค์เจอมือถือแล้วก็ทำตะกรุดก็สนามเศรษฐีนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ใบรวย27ชุดนะครับบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะจ๊ะ
ครับก็ตามที่เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หากตัวใดก็ จับเอาครับจับคู่กันเอาครับเอาแต่พอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวมาพอกันในงวดต่อไปครับงวดนี้ก็ มาถ่ายเบิ่งสักนิดครับไปแล้วครับผม
สำหรับท่านที่
สวัสดีครับ
เดินทางไปถึงกระทรวงฤาษีเณรแล้วนะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับ ที่ได้บทก่อนนะครับที่สลับไปช่วยนะครับ เพื่อไป